เหมือนดวงอาทิตย์ที่สาดแสงไปทั่วทุกแห่ง ระบบกักเก็บพลังงานในบ้านของเราก็นำแสงสว่างมาสู่ทุกครัวเรือน ด้วยระบบการผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์และระบบกักเก็บพลังงานแบบบูรณาการช่วยให้มีการจ่ายพลังงานได้ตลอดทั้งคืน และเปลี่ยนแสงอาทิตย์ให้กลายเป็นพลังงานสะอาดและได้รับการรับรองในการทำงานในเขตชุมชน บริษัทหนิงโบ Deye เทคโนโลยีจำกัด เป็นบริษัทผู้ผลิตเทคโนโลยีขนาดใหญ่ ที่ผสานการวิจัยและพัฒนาการออกแบบการผลิตการขายและการบริการเข้าไว้ด้วยกัน เราได้ตั้งฐานการผลิตขั้นสูงและทันสมัยในเมืองหนิงโบและเจียซิ่ง ด้วยพื้นที่โรงงานกว่า 600,000 ตารางเมตร พร้อมด้วยอุปกรณ์การทดสอบที่ครบครัน ด้วยความมุ่งเน้นที่อินเวอร์เตอร์พลังงานแสงอาทิตย์และแบตเตอรี่เก็บพลังงาน เรามุ่งมั่นที่จะมอบทางออกที่ครบวงจรสำหรับพลังงานแสงอาทิตย์และระบบกักเก็บพลังงาน ให้กับภาคธุรกิจและครัวเรือนเพื่อส่งมอบพลังงานสะอาดและยั่งยืนให้แก่ผู้ใช้งานทั่วโลก เราได้พัฒนาเทคโนโลยีและวัสดุใหม่ๆเพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดและขับเคลื่อนการเติบโตขององค์กรด้วยนวัตกรรม โดยบุคลากรอันเปี่ยมคุณภาพของแผนกการวิจัยและพัฒนามากกว่า 500 ตำแหน่งและพนักงานมืออาชีพอีกหลายพันคนทำให้เราสามารถก่อตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาระดับโลกขึ้นมาได้ ด้วยความสามารถในการวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์ ทำให้เราควบคุมกระบวนการผลิตได้อย่างสมบูรณ์ตั้งแต่การออกแบบไปจนถึงการผลิตขั้นสุดท้าย ในฐานการผลิตของเรา มีการรวบรวมเทคโนโลยีการผลิตขั้นสูง และอุปกรณ์นวัตกรรมหลากหลายชนิด มีสายการผลิต SMT ความเร็วสูงและล้ำสมัยจำนวน 30 สาย และสายการผลิตอัตโนมัติเต็มรูปแบบอีกมากมาย สายการผลิตเหล่านี้ เมื่อผสานกับอุปกรณ์ตัดเลเซอร์ การเชื่อม และการพ่นสีคุณภาพช่วยให้การประมวลผลมีความแม่นยำและมีประสิทธิภาพในการประกอบแบตเตอรี่ แบตเตอรี่จะถูกประกอบด้วยความเร็วและคุณภาพสูง โดยใช้หุ่นยนต์ช่วยในการผลิตอัตโนมัติ ด้วยการเพิ่มประสิทธิภาพกระบวนการผลิตผ่านระบบโลจิสติกส์อัจฉริยะ AGV ทำให้เราขนส่งอุปกรณ์และเครื่องมือภายในสายการผลิตได้อย่างแม่นยำและไร้รอยต่อ ในด้านการควบคุมคุณภาพ เราดำเนินการทดสอบการใช้งาน และการตรวจสอบการจำลองฟังก์ชันแบบครบวงจรด้วยเครื่อง ATE บนทุกผลิตภัณฑ์ ศูนย์ตรวจสอบเฉพาะทางของเรา มีอุปกรณ์ตรวจสอบความแม่นยำขั้นสูงมากกว่า 100 ชิ้น และยังมีระบบตรวจสอบอัตโนมัติมากมายที่เราพัฒนาขึ้นเอง เรามีการตรวจสอบเชิงลึกและเข้มงวดมากกับผลิตภัณฑ์ทุกชิ้น เพื่อให้มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของ Deye จะสามารถทำงานได้ทุกสภาพแวดล้อม เรามีผลิตภัณฑ์อินเวอร์เตอร์และระบบกักเก็บพลังงานที่ครอบคลุมทุกความต้องการ รวมถึงไฮบริดอินเวอร์เตอร์ ไมโครอินเวอร์เตอร์ และสตริงอินเวอร์เตอร์ ด้วยไฮบริดอินเวอร์เตอร์มีช่วงกำลังไฟฟ้า 3-80 กิโลวัตต์ ไมโครอินเวอร์เตอร์มีช่วงกำลังไฟ 300-2,250 วัตต์ และสตริงอินเวอร์เตอร์ที่ช่วงกำลังไฟ 1-136 กิโลวัตต์ ไฮบริดอินเวอร์เตอร์ทำให้เกิดการใช้ประโยชน์สูงสุดจากพลังงานแสงอาทิตย์ และสามารถจัดการความต่างของปริมาณไฟฟ้าในช่วงเวลาสูงสุดถึงต่ำสุดได้อย่างเต็มที่ ในขณะที่ไมโครอินเวอร์เตอร์ช่วยลดต้นทุนของระบบพลังงานแสงอาทิตย์ขนาดเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผ่านการใช้งานโดยตรงผ่าน Wi-Fi ด้วยผลิตภัณฑ์ระบบกักเก็บพลังงานในช่วง Spring Summer Autumn และ Winter เราได้มอบโซลูชันครบวงจรที่ตอบโจทย์ความต้องการที่หลากหลายได้แก่ ระบบกักเก็บพลังงานสำหรับที่อยู่อาศัย ระบบกักเก็บพลังงานสำหรับระเบียง ระบบขนาดเล็กสำหรับเชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรม และระบบขนาดใหญ่สำหรับเชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรม โดยสำหรับระบบกักเก็บพลังงานแบบแรงดันไฟฟ้าต่ำ แบบ All-in-One ในรุ่น RW F5.3 2H3 มีการผสานเครื่องอินเวอร์เตอร์แบบไฮบริดขนาด 3.6 กิโลวัตต์ หรือ 5 กิโลวัตต์ เข้ากับแบตเตอรี่ LFP ขนาด 5.3 กิโลวัตต์ hour ซึ่งปลอดภัย มีประสิทธิภาพ และอายุการใช้งานยาวนาน นอกจากนี้ยังรองรับการขยายระบบได้อย่างยืดหยุ่นสูงสุดถึง 16 เครื่อง หรือสูงสุด 31 เครื่อง ในรูปแบบแบตเตอรี่ขนาด 5.3 กิโลวัตต์ hour โดยมีความจุรวมสูงสุดที่ 164.3 กิโลวัตต์ hour BOSA และ BOSG Pro สำหรับเชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรม สามารถใช้งานร่วมกับอินเวอร์เตอร์แบบ 3 เฟสแรงดันไฟฟ้าสูงของ Deye ซึ่งรองรับการขยายได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ ซึ่งผลิตภัณฑ์ซีรีส์ BOS รองรับการเชื่อมต่อแบบขนานแบตเตอรี่ได้สูงสุด 16 rack และอินเวอร์เตอร์ได้สูงสุด 10 เครื่อง และสำหรับผลิตภัณฑ์ระบบกักเก็บพลังงานขนาดใหญ่สำหรับเชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรม เช่น GEF 60 และ GEF 120 รองรับการขยายกำลังไฟและความจุ โดยระบบ GEF 60 สามารถขยายได้สูงสุด 500 ต่อ 600 กิโลวัตต์อาวและระบบ GEF 120 ที่ผสานการจัดการพลังงาน อินเวอร์เตอร์ และระบบแบตเตอรี่ รองรับการเชื่อมต่อ AC แบบขนานได้สูงสุด 10 ชุด จากความสามารถด้านการวิจัยพัฒนา R&D และการผลิตที่เป็นจุดแข็งของเรา อินเวอร์เตอร์ของเราได้ถูกส่งออกไปมากกว่า 140 ประเทศทั่วโลก เราได้ก่อตั้งศูนย์บริการใน 15 ประเทศ เพื่อให้การสนับสนุนที่สะดวก และเข้าถึงได้ง่ายยิ่งขึ้นแก่ผู้ใช้ทั่วโลก เราคือแบรนด์ที่ได้รับความนิยมสำหรับอินเวอร์เตอร์ไฮบริดในตลาดแอฟริกาใต้ นอกจากนี้เรายังครองตลาดสหรัฐอเมริกา เยอรมัน สหราชอาณาจักร อินเดีย บราซิล เลบานอน และปากีสถาน จนถึงปัจจุบันการจัดส่งอินเวอร์เตอร์ไฮบริดของ Deye รวมกันแล้วเกิน 1 ล้านเครื่อง ความทุ่มเทตลอด 9 ปีที่ผ่านมา ได้นำเราไปสู่การทำยอดขายผลิตภัณฑ์พลังงานใหม่เกิน 1,000 ล้านยูโร ไม่ใช่เพียงแค่การขับเคลื่อนความก้าวหน้าทางอุตสาหกรรม เรายังเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงความรับผิดชอบต่อสังคม และยังรวมถึงการสร้างอนาคตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและยั่งยืน เราหนักแน่นในการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เรามุ่งเน้นที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรม และเป็นผู้นำเทคโนโลยีอินเวอร์เตอร์และการควบคุมความถี่ อันเป็นหัวใจหลักสำคัญของเรา Deye ทำให้ทุกความฝันเป็นความจริงด้วยเทคโนโลยี